สวัสดีครับ วันนี้ครับผมไปที่โลตัส เอ็กเพรสแถวบ้านนะครับ แล้วก็ได้อันนี้มาครับ คุกกี้อิมพีเรียลครับ ก็คือตอนแรกผมก็กะว่า จะซื้อดีไม่ซื้อดีนะครับ แต่ปรากฏว่าเขาแปะราคาไว้ครับว่าซื้อ1แถม1 80 บาทครับ ผมก็เลยซื้อมาครับ เป็นกระปุกเล็กกระป๋องเล็กนะครับ ก็คุกกี้แบบเนี้ย เราก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆละแต่จะเป็นกระป๋องใหญ่ถูกไหมครับ ทีเนี้ยซื้อกระป๋องเล็กมาก็เลยอยากจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันครับว่าในกระป๋องอ่ะมีคุกกี้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเปิดซีลตรงนี้ออกมา เดี๋ยวนี้มันเปิดง่ายขึ้นนะ คือเราจะเลือกเปิดตรงนี้ครับ ที่มันมีสกอตเทป เนี่ยเหมือนเขาทำไว้ให้หรือเปล่า ถ้าแกะตรงนี้จะแกะง่ายมากเลยนะครับ ดูตรงนี้มันจะเรียบๆหมดใช่ไหมครับ เรามาแกะบริเวณนี้ พอแกะแล้วก็ดึง เทปออกไปนะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาให้ดู นี่กินไปบางส่วนแล้วนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ 80 บาทก็หมายความว่า กล่องหนึ่งเหลือแค่ 40 บาทเองนะครับ คุ้มมากเลยนะครับ เพราะแค่กล่องเนี่ยผมก็ว่า ก็ 20 บาทเข้าไปแล้วครับ ขนมเนี่ยมันมี 2 ชั้นนะครับ เนี่ย ชั้นบนก็จะมี นะครับ สี่เหลี่ยม แบบนี้เคลือบน้ำตาลแล้วก็มีกลมๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลม กลมล้วนๆนะครับ แล้วก็มีขนมรูปใน แล้วก็มีอันนี้ครับที่หน้าตา เป็นลักษณะนี้ นะครับ ส่วนชั้นล่างเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเหมือนชั้นบนหรือเปล่า เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าชั้นล่างจะเป็นยังไงนะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน นี่กลมๆ ถามว่าตอนเด็กๆผมชอบไหมก็ เฉยๆก็กินได้นะครับก็เลือกกินเป็นบางอย่าง แต่พอตอนนี้โตขึ้นมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าขนมพวกนี้ก็อร่อยดีครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู ชั้นต่อไป อ๋อ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ ถ้วยหนึ่งอ่ะเนี่ย จะมี 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด 5 5 35 ก็แสดงว่าจะมีทั้งหมด 30 ชิ้น คุกกี้ 30 ชิ้นนะครับ ในราคาที่เขาลดแล้วนะครับ 40 บาท ชิ้นหนึ่งก็ คงบาทนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคุกกี้ที่เขาแบบว่า มีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะลองชิมให้ดูนะครับ แต่ผมว่าผมจะชิมอันนี้ดีกว่าครับ นี่ เราก็เตรียม ชานมนะครับ ที่ผมชงเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มากินกับ คุกกี้นี้นะครับ ลองชิมดูนะครับ ออกมาครับ หยิบออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วกินนะครับ แต่ว่าอร่อยนะ กินกับชานม เป็นไงล่ะครับ อร่อยครับ เข้ากันดีมากเลยครับกินกับชาแล้วก็ คุกกี้นะครับ ยังไงลองไปดูที่ ไอโลตัสแถวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมลองอันนี้ดู เป็นสี่เหลี่ยมแล้วน้ำตาลนะครับแต่ละอย่างนี่ผมไม่รู้ว่าเขามีชื่อหรือเปล่านะครับว่า เขาเรียกว่าอะไรผมเรียกว่าสี่เหลี่ยมคลุกน้ำตาลแล้วกันนะครับ ลองกินดูนะครับ อร่อยอยู่นะครับ กินกับชานม เข้ากันดีครับเนี่ยมีความสุขครับ แต่เนี้ยผมจำได้ว่าตอนเด็กๆผมชอบอันนี้มากสุดนะ อันเนี้ยจะชอบน้อยสุด แห้งกลมครับ นึกตั้งชื่อเองนะครับอันนี้แห้งกลมก็คือมันดูแห้งๆแล้วก็กลมๆนะครับเดี๋ยวลองชิมดู ก็อร่อยครับ มันเข้ากันดีครับ อันสุดท้ายที่จะชิมนะครับ อันนี้ร่วนกลมครับเพราะมันดูร่วนๆนะแล้วกลม ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไงครับ อันนี้ก็อร่อยครับ มันหอมร่วนกินง่าย อร่อยครับ ผมว่าคุ้มนะ ก็อันนี้กินกับชานะครับแต่ผมว่าตอนเช้าใครอยากซื้อมาไว้นะครับแล้วก็กินกับกาแฟ ก็น่าจะ ได้อยู่ครับ ช่วงนี้เขามีลดราคาแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับยังไงก็ลองไปจัดดูครับ อร่อยจริงๆครับก็ แล้วอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวพอเรากินหมดปุ๊บใช่ไหมครับเราก็เอากระป๋องนี้ไปล้างหรือเปล่า ไม่รู้เขาล้างหรือเปล่านะครับแต่เขาจะเอาไปใส่นู่นใส่นี่กันครับใส่เงินใส่ กระป๋องเปล่าอ่ะเอาไปใส่เงินใส่ ด้ายเข็มอะไรพวกนี้นะครับแต่นี่เป็นกระป๋องเล็กก็ไม่รู้ว่าใส่อะไรหรือเปล่าแต่ผมคือตอนสมัยก่อนก็ไม่เคยคิดว่ามันต้องเอาไปล้างหรือเปล่าแต่ว่าจำได้ว่าไอ้พวกกล่องพวกนี้มันขึ้นสนิมง่าย นะครับอาจจะเอาผ้าเช็ดเฉยๆก็ได้มั้งแล้วมดก็ไม่ขึ้นแล้ว นะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ เราใช้ประโยชน์ได้นะครับเนี่ยแต่อย่าให้โดนน้ำเยอะผมเชื่อว่ามันขึ้นสนิมง่ายพวกนี้นะ อย่างนั้นก็ จะจบคลิปแล้วแต่ก่อนที่จะจบนะครับมาดูรายละเอียดของกล่องกันดูก่อนดีกว่า Imperial นะครับ Danish Style Butter Cookie นะครับ บริโภคแต่น้อยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ ดูกันครับ แต่อันนี้ไม่เห็นนะ มันเหมือนมี เนี่ยเห็นฮะมีดำๆเหมือนมีลูกเกดอยู่ใครเจอก็ช่วย บอกด้วยนะครับแต่เขาเขียนว่าภาพอาหารเพื่อการโฆษณาเท่านั้นนะครับ มันอาจจะไม่มีจริงก็ได้มีไหม ไม่เห็นนะครับ มันใช่ลูกเกดไหม ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่ากล่องไหนจะมีหรือเปล่าครับ ดังนั้นแล้วก็เนี่ยดูดิ1 2 3 4 5แต่อันนี้ ไม่เห็น มันมีดำๆอยู่ด้วย หนึ่งนี่ผมกินไป3เอ้ยกินไป เดี๋ยวเปิดชั้นล่างดูว่ามีหรือเปล่านะครับ มีทั้งหมด5ชนิดนะครับ เรามาดูว่าจะตรงกับภาพหรือเปล่านะครับ อันนี้เราทำอะไรแล้วเราก็ต้องจริงจังนะครับไหนๆก็ถ่ายคลิปแล้วนะครับ ดูนะครับ ส่องดูครับ อันนี้ ก็คืออันนี้ เห็นไหมครับ แล้ว ไอ้สี่เหลี่ยมก็คืออันนี้แห้งกลม แล้วก็ อันนี้ส่วนไอ้ที่มี เหมือนนี้ดำๆก็คือคงเป็นอันนี้แต่ไม่มี มีไหมอ๋อช็อกโกแลตชิพนี่ไง นี่ มีอันนึง <laughs> นี่ อ๋ออ้าวแล้วไม่มีอยู่แค่มี ลูกเกดอยู่แค่เอ๊ะไม่ใช่ช็อกโกแลตชิพลูกเกดหรืออะไรเนี่ย มีอยู่แค่อันเดียวครับ เนี่ย จริงๆมันต้องแปะอยู่3อันใช่ไหมครับแต่นี่คือ มีหลุดอยู่แค่อันเดียวครับผม ค้นให้ละส่องมาดูในกล่องครับ นี่ครับเป็นไปตามภาพครับ เห็นไหมครับ เทียบดูก็คืออันนี้แต่ในภาพมันมี3จุดแต่เขาก็เขียนไว้แล้วว่าภาพเพื่อการโฆษณาเท่านั้นก็โอเคเราก็โทษเขาไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับมีอยู่จุดหนึ่ง คืออันนี้นั่นเองครับดังนั้นก็ เดี๋ยวผมก็จะเก็บกลับไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปกินกับกาแฟ หรือว่าอาจจะเป็นชาในมื้อต่อๆไปได้อีกนะครับก็ถือว่า คุ้มสำหรับผมนะครับ ถ้าใครอยากลองก็ลองไปซื้อดูครับช่วงนี้เขาลดราคาเหลือแค่กล่องละ40 บาทไม่แต่ต้องซื้อ2กล่องนะ ซื้อ2กล่องก็80ก็เหลือกล่องละ40นะครับนะแล้วก็จบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ